ข้อดีคือมันออกฤทธิ์ไวมาก ไม่เกินห้านาทีหลังจากพ่นเข้าไปครับ หายเลย จมูกโล่งเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ไฟว์ Minutes Review กับผมบิ๊กนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโรคภูมิแพ้ครับ เชื่อว่าโรคเนี่ยเป็นโรคที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยเป็นนะครับในประเทศไทย เพราะว่าอากาศบ้านเรามันเปลี่ยนบ่อยนะครับผม แล้วมันเป็นโรคที่น่ารำคาญครับ มันมันไม่ค่อยอันตรายหรอก แต่มันน่ารำคาญอย่างผมเนี่ย เป็นแล้วจะแบบ อย่างเงี้ยฟุดฟัดทั้งวัน แล้วผมยิ่งมีปัญหากับหูด้วยคือ ถ้าผมแบบซุดๆอย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะหูผมจะอักเสบนะ มันก็จะลามไปเป็นอย่างอื่น ปวดหูมั่งอะไรมั่ง วิธีแก้ครับหลายๆคนก็จะมีแบบกินยาใช่ไหมมีทั้งไอยาเม็ดเล็กๆขาวๆอ่ะเชื่อว่าคนที่เป็นภูมิแพ้ หรือว่าใครเกิดอาการแพ้ต้องเคยกิน มันก็จะมีแบบกินแล้วง่วงอ่ะนั่นก็จะแรงหน่อย กับกินแล้วไม่ง่วงอันนั้นก็จะเบาหน่อยออกฤทธิ์ช้าหน่อย แต่ทั้งสองตัวเนี่ยกว่ามันจะออกฤทธิ์อ่ะค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรชั่วโมงสองชั่วโมงครับ วันนี้ก็เลยมาแนะนำตัวหนึ่งครับ เป็นยาสเปรย์ไว้พ่นเข้าจมูกแล้วก็สูดเข้าไป ก็คือตัวนี้ครับ นี่ Avamys นะครับ มันเป็นสเปรย์ไว้พ่นเข้าจมูกครับ ก็คือแก้ภูมิแพ้นะครับ ใครที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็หาใช้กันได้นะครับ ข้อดีคือมันออกฤทธิ์ไวมาก ไม่เกินห้านาทีหลังจากพ่นเข้าไปครับ หายเลย จมูกโล่งเลย ข้อเสียคือมันแพงครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่มันไม่ใช่ยาปฏิชีวนะแบบยาเม็ดที่เรากินน่ะ การทำลายตับทำลายไตมันก็จะน้อยนะฮะ แต่ว่ามันก็จะเป็นสเตียรอยด์นะครับ ผมแนะนำว่าใครจะไปหาใช้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์ก่อนสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เขาประเมินอาการ เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นภูมิแพ้นิดๆหน่อยๆครับ อันนั้นกินยาก็ดีขึ้นนะครับ แต่ใครที่เป็นหนักหน่อย แล้วมันใช้ชีวิต คือมันเสียบุคลิกอะ่ะ เราต้องแบบ อย่างเงี้ยทั้งวันอะนึกออกใช่ไหมไอ้ตัวนี้มันช่วยได้ครับ พ่นเนี่ยวันละประมาณสองครั้งนะฮะ ก็คือ ตื่นเช้ามาหนึ่งครั้งพ่นเลยนะฮะแล้วคุณก็ใช้ชีวิตไป และก็อีกครั้งหนึ่งผมแนะนำนะครับ ก็คือคือจริงๆหมอบอกให้ใช้วันละสักสองครั้งก็ได้นะครับ ที่ผมไปหามาอีกครั้งนึงผมแนะนำคือเริ่มมีอาการครับ บางทีเนี่ยเราจามเราอะไรเนี่ย พอมีอาการเนี่ยเริ่มมีอาการจากอากาศหรืออะไรพวกนี้ฝุ่น เราพ่นเข้าไปเลย แน่นอนคุณอยู่ได้อีกทั้งวันจนนอน คุณจะ happy มากระหว่างวันนะครับ ราคามันเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันค่อนข้างสูง มันเกือบเกือบหกร้อยนะผมซื้อมาเนี่ย ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับพ่นได้ร้อยยี่สิบครั้งเท่านั้นเองนะครับ เอ่อ ตัวเนี้ย ดีมากผมให้เป็นยาเทวดาของเหล่าคนเป็นภูมิแพ้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจะเข้าใจดีนะครับ ว่า มันอึดอัดมากจริงๆนะครับ ก็ มันแค่บรรเทาอาการไปก่อนนะครับ มันไม่ใช่บรรเทาอาการมันก็รักษาเนี่ยคือบางคนน่ะพ่นไปสักหลอดหนึ่งสองหลอดภูมิแพ้เขาหายนะ อย่างเพื่อนผมที่ผมแนะนำไปอ่ะเขาหายเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็คือผมไม่ได้คอมมิชชั่นไม่ได้อะไรนะ มันเป็นยานอกนะครับ ก็แค่มาแนะนำกันว่ามันดีจริงๆนะครับผม แต่ว่านะครับพ่นเนี่ยเพื่อบรรเทาอาการแล้วก็หลังจากเนี้ยคุณก็ไปหาหมอเพื่อที่จะรักษาระยะยาวให้มันหายหายขาดนะฮะจะได้ไม่ต้องใช้อีกเพราะมันแพงครับ แต่มันดีนะฮะดีกว่ายาเป็นเม็ด ประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอตัวยาแก้ภูมิแพ้ Avamys ตัวนี้นะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ แต่ผมแนะนำว่าอย่างที่บอกไปหาหมอก่อนให้หมอประเมินอาการก่อน ถ้ารุนแรงเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าเออไปหาใช้มานะอะไรนะ เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะมันมีจ่ายแหละ มีจ่ายให้แต่อาจจะแพงนะครับ แพงกว่าไปซื้อร้านขายยาข้างนอก ซื้อร้านขายยาข้างนอกก็ห้าร้อยกว่าบาทเกือบหกร้อยแล้วนี่ถ้าโรงพยาบาลยิ่งเป็นเอกชนแจกนะ จ่ายให้นะ มีเจ็ดแปดร้อยแน่นอน เพราะเขาต้องเอากำไรเยอะถูกไหมฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับยาตัวนี้ก็สำหรับคนเป็นภูมิแพ้อย่างผมเนี่ยนะ ต้องใช้ครับ ก็ช่วยได้นะครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะไปรักษาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อที่จะให้มันหายขาดอะไรยังไงก็ว่ากันไป ก็คือวันนี้แค่มาแนะนำยาที่มันช่วยช่วยได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเหมาะสมกับทุกคนควรใช้ไหมอะไรยังไงไหมนะครับ คือผลระยะยาวก็ไม่รู้มันเป็นยังไง ผมใช้ประมาณสองปีได้นะครับ ตัวนี้คือด้วยความที่มันเป็นสเตียรอยด์ด้วยนะ อย่างที่เรารู้กันสเตียรอยด์เนี่ยมันก็มันก็มีทั้งคุณและโทษอะนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันระยะยาวจะเป็นยังไง แต่ว่าไปหาหมอก่อนแล้วกันนะครับ ผมแนะนำนะฮะ คือถ้ายาเม็ดมันเอาไม่อยู่จริงๆตัวเนี้ยใช้ได้ดี ระหว่างวันเนี่ยทำให้คุณใช้ชีวิตได้แบบปกติ happy เลยนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ประมาณนี้นะครับ ขอฝากไว้ด้วย ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ five Minutes Review ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้แค่มาแนะนำตัวช่วยดีกว่า ตัวช่วยให้คนที่เป็นภูมิแพ้ใช้ชีวิตได้ happy ยิ่งขึ้นในแต่ละวัน บ๊ายบาย ลาไปก่อน สวัสดีครับ